สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะเรามากับป้ายแดงของเรานะคะ รถคู่ใจของเราในการถ่ายคลิปวันนี้นะคะ จักรยานน้องโยเกิร์ตนะคะ ทุกคนขี่จักรยานถ่ายคลิปนะคะ วันนี้ เมื่อกี้ก็ไปถ่ายคลิปพ่อมานะคะ โอ้วันนี้มีช่างสีช่างสีใหม่นะคะ จ้างมาเพลงนะคะ40 ดีกรีหนึ่งกลมนะคะ ช่างนี้
ช่างสีตาบวมนะ
ช่างสีตาบวมนะคะ จ้างมาเพลงด้วยนะคะ งานนี้ 40 ดีกรีหนึ่งขวด โอ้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  เขาพ่นสีเขาไม่ใส่แว่นตา เขาใส่พี่ผ้าปิดจมูก นั่นแหละ
เอ๊ะ
มันยังไม่มืดเลย ใส่หม้อแบตเร็วแท้ น่ะน่ะน่ะเหลือตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย เยิ้มเยิ้มเยิ้ม
เฮ้ยเฮ้ย
ลมมาทางนี้เลยเซล
ทำอะไรอะใช่ไหม
ควบคุมโดยช่างนกนะคะ ช่างนกมีหน้าที่โอ้ไปเอานั้นมาครับ เอานี้มาครับ วันนี้โอ้โหช่างชาติกลายเป็นช่างสีไปแล้วนะคะ 40 ดีกรีหนึ่งกลมนะโอ้ไม่ใช่หนึ่งกลมสีหนึ่งขวด มันแมนอยู่บ่อ้ายนั่นน่ะ มันเยอะ โอ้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  ทรงดีมากเลยงานนี้นะ ดูถังน้ำมันของเรานะคะ ดัดแปลงใหม่นะคะ ถังน้ำมันรุ่นนี้ ไม่มีขาย ต้องดัดแปลงใหม่ ต้องทำถังใหม่นะคะ ถ้าวางดัมนะคะ ทุกคน มันต้องทำถังใหม่ทุกคันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จับตามองช่างสีของเรานะคะ เป็นหน้าที่กันทำนะคะ เอาพ่นพ่น
เอาไง
นี่นี่นี่พิชาตินี่ตรงนี้ด้วยนี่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 เห็นไหม
นี่มองมันละ
นี่ <laughs> อยู่กับช่างชาติช่างสี40ดีกรีหนึ่งขวด ช่างสีขี้เมาเออนั่นแหละไม่รู้ว่าเมาสีหรือเมาอะไรนะทุกคน
แอลกอฮอล์
เมาแอลกอฮอล์ ไม่เมาสีหรอกแต่เมาอย่างอื่นนะ เอาจับดีๆจับดีๆเคลียตุบเด้อ
ไม่พอด้วยนะที่
เออ ยิงให้พอเด้อช่าง ทางนี้ก็จะเป็นช่างนกนะคะเชื่อม ถังนะคะทุกคน <laughs> เขียดตุ๊บนะ ตอนนี้ก็ช่วยกันทำงานนะคะ วางดองวางดำนะคะ <laughs> วางดงวางดำ ฐานข้างล่างเสร็จแล้ว นี่จะเป็นฐานดำนะคะ กระบะเดิมนะคะกระบะตัวนั้นนะคะ รถลูกค้าจากบ้านตะแก้วบ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละค่ะ หมู่บ้านใกล้เรือนเคียง ส่วนคันนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูต่อนะคะ
จึงจะโคเลยมุกช้ำบ่ ฮะ
ไหน
มันเป็นไรเนี่ยน่ะนู่นน่ะจุดๆนั่นน่ะอันขี้เลนเนี่ย
ไม่มันก็เป็นอย่างนี้ตั้งนานละ
ไม่จึงเราโคได้เดิมได้เปียกเครือคือ
ไม่แบบ ยิ่งขาวมันก็ยิ่งเห็นรอยอ่ะ <laughs> ยิ่งสาวมันก็ยิ่งเห็นรอย <laughs> มองไม่เห็นแม่มืดแล้ว <laughs> วิดยิดกับแว่นตาอะแม่ใส่แว่นตาเลยต้องใส่หม้อแบต เออสีหมดแล้วอ่ะ <laughs> เอาช่างลังเลครับลังเล ยังไงดียังไงดี โอ้ย ช่างนิกไม่อยู่นะคะช่างนิกไปซื้อวัวซื้อควายนะคะแต่เห็นว่ากลับมาแล้วนะ ส่วนช่างนกก็เชื่อมถังน้ำมัน เจ็บแค่ไหนก็ทำนะคะอันนี้จะเป็นถังน้ำมันเก่านะคะทุกคนตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะคะที่มากับรถเลยนะคะอันนี้จะเป็นตัวแปลงอันใหม่นะคะที่ช่างทำนะคะ อ๋อลุงเสือมาช่วยเร็วมาช่วยช่างเร็ว <laughs> ให้ช่างเจ็บยกคนเดียวดิ อ่ะฝั่งนี้จะเสร็จแล้ว โอ้ฝีมือใช้ได้นะเนี่ยใช้ได้นะเนี่ยเอาถอดยังไง เติมสีเติมสี นี่เขามีที่วางกานั่นละ นั่นละ
ยังไม่หมดเลยบอก
อ้า
เฮ้ย
<laughs> ช่างเมาของเท เอารินโอบแมนเท โอ้โอ้โอ้ดูความชำนาญนะโอ้ แย่บแมน เอาพ่นเลย โอ้ยบ่ออก
มันคือว่าบ่มันเก็บไฟ
เดี๋ยวรถ
บะซิ่งครับ
กระบะซิ่งกระบะซิ่งบีวายช่างชาติ มันก็เยิ่มแนวดีนี่ ช่างจำเป็นนะคะ เขาต้องพ่นห่างๆ ช่างมาดูฝีมือสิช่าง
ฝากช่องมัน
คนนายเยิ่มนะอ้าวเหรอ
มาเบิ้งมาเบิ้งทางนี้ทางนี้
จบนี่โจนี่ ที่แกงกลาง ที่แกงกลางตัวนี้ติดคนวะบานแป้ง อ๋อ บานบิดบิดเลยบานใหญ่
เดี๋ยวสีหายหมด เออ
เคยจะเราน้องมา น้องไอ้บานบิดบิดไม่เคยบานบิดนะ
นั่นละ เดี๋ยวสีหายหมด
บิดอยู่นู่นดิ
บีจิโนติ กำกับโดยช่างนกนะคะทุกคน บิดติด ต้องชูดเบ็ดด้วยไม่ถอดแว่นนะแต่ต้องชูดเบ็ด โอ้โหแว่นตานี่ถอดไม่ได้
เดี๋ยวเพศฮะ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนุ่นดัมซิ่งแล้วก็เพจ Facebook สาวนุ่นดัมซิ่งด้วยนะคะทุกคน